สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มีต่อคำถามที่ว่าอะไรบ้างที่เราควรทำหรือไม่ควรทำในประเทศไทย ซึ่งก็ได้มีชาวต่างชาติไปโพสต์ถามเอาไว้ในเว็บไซต์ครับ ซึ่งก็ทำให้มีคนมาคอมเมนต์ตอบเอาไว้มากมายเลยทีเดียว วันนี้เราเลยได้แปลแล้วก็เรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้น เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า ในประเทศไทยคุณควรก้มหัวลงเล็กน้อยเสมอ เมื่อเดินผ่านคนอื่นที่ยืนอยู่ เว้นแต่พวกเขานั้นจะมีอายุน้อยกว่าคุณ ตัวอย่างเช่น คุณอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตและมีใครบางคนยืนอยู่หน้าชั้นวางของที่คุณต้องการจะหยิบสิ่งของให้คุณพูดขอโทษและก้มหัวลงเล็กน้อย และที่สำคัญอย่าข้ามคนที่นอนหรือนั่งอยู่ ควรขอให้เขาขยับให้ก่อนเสมอ และหากคุณกำลังรับประทานอาหาร ซึ่งมีใครบางคนอยู่ใกล้ๆ คุณควรเชิญพวกเขามารับประทานอาหารร่วมกับคุณเสมอ ในความเป็นจริง พวกเขาก็จะไม่ยอมรับประทานอาหารด้วยอยู่ดี ในทางกลับกัน ถ้ามีคนเชิญคุณรับประทานอาหารด้วย ก็อย่ารับข้อเสนอของพวกเขา เว้นแต่พวกเขาจะยืนกรานจริงๆคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ การสวมหมวกกันน็อกเมื่อขับขี่ยานพาหนะ มีชาวต่างชาติจำนวนมากถูกจับได้ว่าไม่สวมหมวกกันน็อกเมื่อขับขี่รถจักรยานยนต์ คอมเมนต์ต่อมาครับ ชาวต่างชาติหลายคนไม่รู้ตัวว่าพวกเขานั้นทำให้คนไทยเสียใจมาตลอด และฉันเป็นคนประเภทที่ไม่รู้จะบอกพวกเขาอย่างไร ฉันไม่ได้บอกคนอื่น และก็ไม่ได้เตือนคนอื่นด้วย มีหลายอย่างที่ชาวต่างชาติไม่ควรทำในประเทศไทย ซึ่งก็ได้แก่ หนึ่ง การแต่งกายไม่สุภาพโดยการไม่ใส่เสื้อ ในประเทศไทยมีเพียงผู้ชายไทยเท่านั้นที่ไม่ใส่เสื้อ ซึ่งหากเป็นชาวต่างชาติมันไม่สุภาพที่จะทำเช่นนั้น สอง การขอทาน คนไทยนั้นมีน้ำใจและมักให้เงินกับขอทาน ซึ่งตอนนี้เริ่มมีชาวต่างชาติบางคนที่เป็นขอทานในประเทศไทย และไม่ต้องสงสัยเลยว่าคนไทยนั้นก็พร้อมที่จะให้การช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นขอร้องว่าอย่าทำสิ่งนี้ในประเทศไทย สาม การใช้เท้าและมือในทางที่ผิด ชาวต่างชาติหลายคนนั้นมักจะใช้เท้าชี้เมื่อซื้อของบนทางเท้า และในขณะที่บางคนนั้นใช้เท้าเตะระฆังในวัด ซึ่งการทำแบบนี้มันไม่สุภาพ สี่ การค้าประเวณี ถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย ซึ่งฉันก็เคยเห็นว่ามีผู้หญิงต่างชาตินั้นทำพฤติกรรมดังกล่าวทั้งในพื้นที่ของกรุงเทพ พัทยา ภูเก็ต และสมุย แต่ผู้หญิงเหล่านี้จะมองหาเฉพาะลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ ห้า การปล้นธนาคาร เคยมีชาวออสเตรเลียนั้นถูกจับในข้อหาปล้นธนาคารที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งและผิดกฎหมาย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ โดยส่วนตัวแล้วฉันคิดว่าการจับมือทักทายกับคนไทยนั้น จะทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัดเล็กน้อย จริงๆแล้วการทักทายกับคนไทยด้วยการไหว้อย่างสุภาพ และคำพูดเป็นภาษาไทยจำนวนไม่กี่คำ พร้อมด้วยรอยยิ้ม ก็เพียงพอสำหรับการทำให้คนไทยนั้นรู้สึกดีกับชาวต่างชาติ จริงๆแล้วคนไทยชอบที่จะพูดคุยกับชาวต่างชาติ ที่มีความสงวนท่าที และใช้คำพูดได้ถูกต้องตามสถานการณ์ ซึ่งในการพูดคุย คุณก็อาจจะชวนคุยในเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศไทย และอื่นๆที่พวกเขานั้นน่าจะรู้ นั่นจะทำให้พวกเขาเชื่อมั่นว่าคุณมีมารยาทที่ดีและมีความสุภาพ แต่ถ้าชาวต่างชาติที่มีความหยิ่งทะนงตน และแสดงออกมากเกินไป คนไทยจะมองว่าคุณอาจกำลังข่มขู่ก็เป็นได้ คุณจึงควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมแบบนี้ และคนไทยนั้นต้องการที่จะพูดคุย และทำความรู้จักกับชาวต่างชาติที่แต่งกายได้ถูกกาลเทศะ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ห้ามฉี่และอุจจาระในที่สาธารณะ คนไทยนั้นไม่คุ้นเคยกับการเห็นชาวต่างชาติ ฉี่ในที่สาธารณะ เพราะฉะนั้นแล้วควรฉี่และอุจจาระในที่ที่เหมาะสม ส่วนคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ห้ามค้าขายยาเสพติด ซึ่งถือว่าเป็นอาชญากรรมที่เลวร้ายที่สุด และตำรวจก็กำลังพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้ประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ปลอดยาเสพติด คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ หลีกเลี่ยงการมีพฤติกรรมฉ้อโกง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีหลายแก๊งที่ได้ก่อเหตุในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นแก๊งปลอมพาสปอร์ตของปากีสถาน แก๊งยากุซ่าของญี่ปุ่น การขู่กรรโชกของเกาหลี คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ อย่าแตะหัวใคร และอย่าแตะต้องพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิง และไม่ควรรวบรวมสิ่งของทางศาสนาเพื่อใช้เป็นงานศิลปะ แต่งกายให้เหมาะสมเมื่อไปวัด ไม่ควรสวมกางเกงขาสั้นหรือเสื้อแขนกุด หรือสวมรองเท้าแตะ และอย่าใช้เท้าของคุณชี้ไปที่รูปปั้นทางศาสนา คอมเมนต์ต่อมาครับ หากคุณพบกับคนไทยให้ทักทายด้วยการไหว้และพูดว่า สวัสดีค่ะ หรือครับ นี่คือวิธีการทักทายและแสดงความเคารพในประเทศไทย คนไทยจะรู้สึกขอบคุณและชื่นชอบ ที่คุณพยายามเรียนรู้วัฒนธรรมของพวกเขา และแสดงความเคารพต่อพวกเขา และมีอีกหลายอย่างที่คุณควรทำและไม่ควรทำในประเทศไทย ซึ่งมีดังนี้ ควรถอดรองเท้าทุกครั้งหากเข้าไปในบ้านของใครบางคน หรือตอนที่เข้าไปในวัด และต้องตรวจสอบรอบนอกร้านค้า ร้านอาหาร และสำนักงานต่างๆ หากมีรองเท้าถอดอยู่ข้างนอกจำนวนมาก คุณควรถอดรองเท้าก่อนเข้าไปข้างในด้วย อย่าชี้ปลายเท้าของคุณไปที่ใคร เพราะถือว่าไม่ให้ความเคารพ อย่าสัมผัสศีรษะหรือเส้นผมของคนไทย อย่าแสดงความโกรธหรือขึ้นเสียงของคุณ ฉันเคยมีเพื่อนที่ร้องเรียนทางโทรศัพท์ เพื่อขอคืนตั๋ว และทันทีที่พวกเขาส่งเสียงดัง คนไทยก็วางสายไปเลย ซึ่งความโกรธนั้นจะไม่ทำให้คุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการ แต่ถูกมองว่าเป็นเรื่องโง่เขลา และไม่เคารพที่จะโกรธในประเทศไทย ผู้หญิงบางคนหากเข้าวัด เสื้อควรคลุมไหล่ และกระโปรงหรือกางเกงนั้นควรยาวเลยเข่า ซึ่งในวัดระดับสูงบางแห่งของประเทศไทยนั้น ต้องใส่กางเกงเพื่อปกปิดในระดับถึงข้อเท้าของคุณ หากเงินหล่นไม่ควรที่จะเหยียบ ซึ่งชาวต่างชาติมักทำเวลาที่เงินหล่น และพยายามหยุดไม่ให้เงินปลิวไปโดยเหยียบมันไว้ หากคุณทำตามสิ่งเหล่านี้ได้ คุณจะพบว่าตัวเองนั้นมีช่วงเวลาที่ดีในประเทศไทย พร้อมกับคนไทยที่มีความสุขรอบๆตัวคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นเรื่องของการเรียนรู้ที่หลายคนได้พบเจอคล้ายๆกัน ดังนั้นคุณจงยิ้มให้คนอื่นหากพวกเขาสบตาคุณ และให้พูดว่าสวัสดีครับ หากคุณเป็นผู้ชาย หรือสวัสดีค่ะ หากคุณเป็นผู้หญิง และต้องเตรียมถอดรองเท้าก่อนเข้าสถานที่เช่นวัดหรือบ้านเสมอ ห้ามแตะศีรษะของใครแม้แต่จะเป็นเด็กก็ตาม ส่วนผู้หญิงไม่ควรแตะต้องพระ และควรพูดคุยอย่างเงียบสงบ ด้วยความสุภาพเรียบร้อย อย่าส่งเสียงด้วยความโกรธ และโปรดแต่งกายให้สุภาพ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันพบว่ามีข้อควรระวังคล้ายๆกันของวัฒนธรรมส่วนใหญ่ของเอเชียนั่นก็คือ การถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้าน และการใช้เท้าสัมผัสใครบางคน ซึ่งถือว่าไม่มีความสุภาพ อีกอย่างฉันอยากจะแนะนำในประเทศไทยคือควรหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า เพราะการเผชิญหน้ามักจะนำมาสู่การทะเลาะวิวาทที่เกิดจากการใช้อารมณ์ และส่งผลเสียตามมาได้ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ห้ามแตะศีรษะคนไทยหรือเอาเท้าแตะ เพราะศีรษะนั้นเป็นส่วนที่ศักดิ์สิทธิ์ของร่างกาย ในขณะที่เท้านั้นสกปรกที่สุดเพราะแตะกับพื้น และห้ามเข้าบ้านคนไทยโดยไม่ถอดรองเท้าเด็ดขาด มาที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า คุณควรลดความสูงของคุณ โดยการก้มตัวลงเล็กน้อย เมื่อเดินผ่านหน้าผู้สูงอายุ อย่าวางแขนของคุณไว้เหนือศีรษะของใครบางคนในขณะที่โดยสารรถไฟ และอย่าส่งเสียงดังหรือตื่นเต้นมากเกินไปในพื้นที่สาธารณะ ครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติครับ ที่มีต่อคำถามที่ว่า อะไรควรทำหรือไม่ควรทำในประเทศไทย ที่ได้มีชาวต่างชาติไปโพสต์ถามเอาไว้ครับ และเราได้แปลให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน ว่าชาวต่างชาตินั้นมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ครับ ถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจครับ ปุ่มไลค์ ปุ่มติดตาม ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ